สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็สิพามาเที่ยวเด้อค่ะ Skøyen Gård ก็คือเป็นฟาร์มค่ะ มาเบิ่งกันเลยว่าที่ทำงานของเพชรมื้อนี้จะเป็นที่ใดบรรยากาศจั่งใด
สัมมนาหรือว่าสิ่งที่ทุกคนใช้ประโยชน์ในการออกกำลังกายแหน่ มาเล่นแหน่ มาพักผ่อนแหน่ เป็นสา สาธารณะ สาธารณะเด้อค่ะ อ่า ตอนหน้าแล้งนี่เขาก็มีการปิ้งย่างแหน่ เฮ็ดกับข้าว มาปิกนิก มาแล่นออกกำลังกาย ก็คือแล่นขึ้นแล่นลง แล้วมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมาอาบแดด ช่วงนี้อากาศก็ดีค่ะ ข้างหน้าเพชรเนี่ยก็มีคนนั่งกินกาแฟจิบกาแฟมาพักผ่อนค่ะ เพชรก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามอยู่นี่เด้อค่ะ ตรงนี้บ่ไกลจากที่ทำงานค่ะ ใช้เวลาย่างประมาณสามกิโลค่ะ พาเด็กน้อยย่างมาสามกิโล ไกลบ่ ก็บ่ไกล เพราะว่าเด็กน้อยได้ย่างออกกำลังกายได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่ให้ทนให้ร่างกายแข็งแรง ออกได้ทุกโอกาสจั่งซี้นะค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ วิวทิวทัศน์สิเป็นจั่งใดงามหรือบ่งาม ตัดสินกันเองเด้อค่ะเด้อ ได้เวลามื้อหิมะเด้อค่ะ ไปแล้ว Oi. Åh.
นี่ล่ะค่ะ เป็นบรรยากาศในการทำงานของเพชรมื้อนี้ แสงแดดจ้า วิวทิวทัศน์สวยงาม เด็กน้อยมีความสุข ผู้ใหญ่ก็มีความสุขค่ะ เขาก็เพลิดเพลินในการเล่นหิมะ เฮ็ดกิจกรรมต่างๆค่ะ เล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ พอได้เวลาบ่ายสองเพชรก็พาเด็กน้อยย่างกลับ เพราะว่าพอผู้ปกครองสิมารับเด็กประมาณบ่ายสามครึ่งค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงโคโรนาอยู่ค่ะ ดังนั้นเปิดแค่เก้าโมงถึงบ่ายสามครึ่งนะคะ นี่ก็คือวิวของเมืองออสโลค่ะ ขึ้นไปเทิงเขาก็จะมองเห็นวิว คือจั่งวิวพาโลนามาหรือพาโลนามาหรือว่าเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ค่ะ มื้อนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ ปาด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 อย่าลืมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ
Ulv er gråe og litt hvite. Det er snø. Snø. Det er snø. Men, men ekte ulver er Men vanlige ulver er bare grå på toppen og hvite på magen og på rumpa. <laughs> Og foran. Ja, og snøene, det og snø.